รู้เลย คำมันขึ้นมา คำหยาบกี่คำอย่างเงี้ย เพ้อเจ้อกี่คำอย่างเงี้ยเขานับเป็นคำเลยอ่ะ ตอนนั้นเราก็มีวิบากตรงนี้ด้วยเพราะว่าก็ใช้ศัพท์ยังไม่ได้เป็นเจ้าข้าแบบเนี้ยเหมือนเพิ่งเพิ่งเรียนรู้อ่ะ พอเสร็จเลยรู้เลยว่ากรรมแต่ละคนพอมาท่านก็ให้รู้เลยว่า กี่คำกี่อสงไขยกี่อะไรเนี่ยมันจดไว้หมดเลยอ่ะ มันเหมือนมีพลังงานสีดำกับสีขาวอ่ะบัญชีน่ะ เขาจะจดเลยนะอัตโนมัติด้วยเราใช้คำเนี้ยไปเท่าไหร่ จดเลย จดเราใช้เพ้อเจ้อไปเท่าไหร่เราใช้อะไรไปเท่าไหร่เนี่ยถึงบอกให้มีสติพอมีสติเราก็จะไม่พูดใช่ไหมเราก็จะไม่พูดเพราะเรารู้เลยว่าผลมันกลับมาสู่เราร่างกายเราพอเรารู้ความลับตรงเนี้ย หญิงก็เปลี่ยนเลย ไม่กล้าพูดเลยตอนแรกเราเข้าใจว่าเราเป็นคนโบราณนะ เพราะว่าเรามีความระลึกได้หลายอย่าง เราก็นึกว่าการใช้ศัพท์บางอย่างมันสนิทสนม แต่ทีเนี้ยไอ้ความสนิทสนม เวลาพูดเรื่องมิติกรรมเขาไม่ได้สนิทสนมกับเรานะ เขาไม่ได้สนใจเลยว่าเราเป็นใครเขาไม่ได้สนใจเลยพลังงานพลังงานมัจจุราชก็ไม่ได้สนใจว่าเรามาทำอะไรไม่ได้สนใจหน้าที่เขาก็คือเอาละหมดหมดอายุไขเหรออย่างเงี้ยเขาก็จะมาอะไรมากวนเรามาพลังงานเราเนี่ยนะตามเราเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคำไม่ว่าจะเป็น พูดปดพูดหยาพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อมีผลกับร่างกายหมดเลย และจะถูกจดอัตโนมัติ แต่ก่อนน้องหญิงแก้ไขทีเนี่ยหนึ่งคนเนี่ย สามสี่ชั่วโมงนะแก้ไขนะคำหยาบขึ้นมาเท่าไหร่เพ้อเจ้อขึ้นมาเท่าไหร่นะอะไรแก้กับใครต้องอะไรเขียนเลยว่าก็คำขึ้นมาเป็นพ่วงกันมาเยอะมากมายนะไม่ได้ไวเหมือนตอนนี้ตอนนี้มันง่ายเพราะว่าบารมีก็ สร้างตบะบารมีช่วยเหลือผู้คนมาก็ขยับขึ้นขยับขึ้น แต่ทีเนี้ยรู้เห็นตามความเป็นจริงเลย ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องพูด พูดน้อยๆจะได้ไม่ผิดพลาดนะพูดก็ต้องพูดอยู่ในฐานสติตั้งมั่นด้วยนะอย่าใช้อารมณ์เป็นสื่อในการที่จะก่อกรรมวาจา บางทีหูตาจมูกปากกลิ่นอย่างเงี้ยกลิ่นมันเหม็นฉุนมาเราก็พูดออกไปโดยที่เราไม่มีสติแล้วว่ามันจะก่อกรรมอย่างเงี้ย ก็มีผลกับเรานะบางทีตาเราไปกระทบเนี่ยเห็นไม่พึงพอใจแล้วนะเห็นคนนี้เราไม่ได้มองเห็นถึงเส้นกรรมที่มันทำกันมาตั้งแต่หลายภพหลายชาติพลังงานเก่ามันเยอะไงมันเลยเห็นคนเนี้ยมองไปปุ๊บไม่ชอบเลยเกลียดมากทั้งๆที่ยังไม่รู้จักเขาเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยบุคคลผู้มีฐานตั้งแห่งสติจำไว้ เราจะไม่ก่อแล้วจำไว้ เราตั้งเป้าเราปรารถนาชาติสุดท้าย เป้าหมายทุกคนตั้งได้แพลนได้ บางคนเห็นไหม ผมอยากเป็นมหาเศรษฐีระดับโลกเห็นไหมผมอยากมีเงินอ่ะร้อยล้านอย่างเงี้ย ทุกคนตั้งเป้าหมายได้ และอาจารย์น้องหญิงก็ตั้งเป้าหมายเหมือนกันปรารถนาชาติสุดท้าย มาช่วยเหลือผู้คนทั้งโลกจิตวิญญาณเทพผีมนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลายมาตัดพันธนาการนะผู้ที่มีบุญสัมพันธ์เท่านั้นบุญสัมพันธ์เท่านั้น นะกรรมสัมพันธ์ก็จะอะไรตัดออกจากกันเหมือนกันก็แปลว่าไม่ก่อเวรก่อกรรมกันอีกบางคนยังไม่รู้จักเราเลยโอ้โหด่ามาว่าเราเราก็อะไรให้อภัยปกติคนอื่นเนี่ยโอ้โหถ้าหากว่าเป็นฉากแบบเนี้ยตามกฎหมายนี่เยอะแยะมากมายนะ นะหลายสิ่งหลายอย่างแต่สิ่งที่อยากจะบอกคือเราไม่อยากก่อภพก่อชาติ น้องหญิงท่านพี่ไม่อยากก่อภพก่อชาตินะเพราะรู้เห็นแล้วมันทุกข์ทรมาน นะ เราก็ ก่อกับเขาเขาก็ก่อกับเราเราก็ทำกับเขาเขาก็ทำกับเราอยู่อย่างนั้นน่ะเพราะฉะนั้นขอจบเพียงชาตินี้ ไม่ขอก่อภพก่อชาติอีกเพราะเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายมาก นะ เบื่อหน่ายเพราะเราสัมผัสพลังงานที่สูง นะจมูกของเราได้กลิ่นในสิ่งที่ไม่สมปรารถนานะ กลิ่นสาบกลิ่นสิ่งต่างๆ